สวัสดีครับ เจอพ้อกันครับนะกับผมอีกเช่นเคยนะคือเก่าครับ มื้อนี้วันที่ 22 พฤศจิกายน 2563 ครับ เมื่อคืน ฝนตกแฮงครับนะตกแฮงช่วง ประมาณ ตี 2ตี 3ครับนะตกโดนเติบครับนะตกแฮงแล้วก็ตกโดน นะ เมื่อวาน เกี่ยวข้าวแล้วครับเอามากองไว้เตรียมสิตากแล้ว แต่ว่าฝนตกมาแบบแห้งเลยครับ เอามาเบิ่งสภาพกันว่ามันสิเป็นแนวใดครับ คิดว่าเปียกแน่นอนล่ะเปียกฝนแน่นอนครับ นะ ข้าวเอามากองไว้เตรียมสิตากแต่ว่าฝนตกมาแห้งครับ ถือว่าตกแห้งเลย เอาไปเบิ่งกันเนาะครับ เปียกเบิดครับ รถบ่ได้เอาเข้าไปเก็บไว้ โอ้ทางเละเบิดเลยครับ ขี้ตมครับ เปียกเบิดครับ มีผ้ามาปกอยู่ครับน้าเพิ่นให้ยืมผ้ามาปกข้าว ขอบคุณเพิ่นหลายๆครับ แต่ว่ามันก็ปกได้ส่วนหนึ่งเนาะมันก็ บ่แม่นทั้งเบิดครับมันก็บ่ได้พื้นใหญ่ ปานใด แต่ว่า อย่างน้อยมันก็ปกได้อยู่ มีผ้าปกข้าว ครับ นี่ครับ ข้าวเปียกน้ำ เปียกน้ำในนาบ่พอ เปียกน้ำ ก่อนสิตากอีก ครับนี่ มันอยู่ในแพ ล้านนี่ครับแพแยงนี่ แห้งแล้วครับสิเก็บแล้วแต่ว่า ฝนตกมาเปียกคือเก่า ครับคิดในทางที่ดีคือ ล้างข้าวล้างขี้ตม ล้างขี้ตมออกจากข้าว <laughs> เพราะว่าข้าวเกี่ยวมาว่านนั่น รู้สึกว่า มันเกี่ยวข้าวครับมันมีน้ำหลายบัดนี้ขี้ตมมันก็ขึ้นมานำ เนี่ยครับ ดำปื้อๆเลย ขี้ตมครับ ขี้ตม มัน ต้องล้างแล้วครับ คันสิเอาไปขายแนวนี้คิดว่า เขาคือสิ บ่ซื้อครับ แต่ว่าม้วนเม็ดที่มันอยู่ข้างบนครับฝนตกค่ำมันก็สีงามอยู่ สีงามอยู่ แต่มื้อวานเกี่ยวมาใหม่ๆนั่นสีดำแนวนี้ครับ มันเปื้อนขี้ตมครับ เวลาเขาเอาไปขาย เขาก็สิบ่ซื้อ ครับ โอ้ กินแบบสบายใจเลยเนาะเจ้า เอากินไป อ่ะครับ มื้อนี้ก็ ว่าสิล้างเขาครับนะม้วนมันเปื้อนนี่ละ ล้างขี้ตมออกแล้วก็จังสิตากใหม่ ครับแต่ว่าสิล้างลักษณะใดก็บ่ทันฮู้ ว่าสิเอาน้ำใส่กระบะปูนแล้วค่อยล้างเอาหรือว่าสิเอาไปล้างน้ำคลอง เอาใส่รถไปแล้วก็ไปล้างน้ำคลอง หรือว่าสิใส่กระบะปูนก็บ่ทันฮู้คือกันครับ เอา เบิ่งความ ที่เป็นไปได้เบิ่งความเหมาะสมซะก่อนครับนี่น้ำยัง หอมปาดยุ่งบ่นี่ ยุ่งหลายแฮง ครับ น้ำมันยังขังอยู่ แต่ว่าก็ดีอยู่ ถึงว่าตกแห้ง ตกประมาณชั่วโมงหนึ่งนี่แหละครับหรือบ่ถึงชั่วโมง บ่ถือว่าโดน ครับ แต่ว่าสิตนแต่ผู้บ่ทันได้เกี่ยวข้าวที่ครับ อยู่หน้า ข้างๆที่ผมเกี่ยวนั่นก็ น้ำก็หลายอยู่แล้วครับข้าวกำลังก้มลงใส่น้ำ ฝนตกค่ำมาใส่อีกเว้ยฝนตกใส่อีก ก็สิทั้งขอบ ทั้งจมน้ำครับจักหน่อยก็สิเน่า ครับคันบ่เกี่ยว คันบ่ได้เกี่ยวไวๆนี่เน่าแท้ครับ เน่าแท้ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งอ้ายเพิ่นเกี่ยวไว้เมื่อวาน ยังน้ำยังหน่อยอยู่ครับ ยังแห้งอยู่ มื้อเช้าเพิ่นเอารถ มาขนออกไปแต่เช้าเลยเอารถสุกรถล้อ รถเข็นครับ นะ มา ขนเอาข้าวที่เพิ่นเกี่ยวไว้มื้อเช้า เอากะละมังมาขนเอาเลยครับ เมื่อวานน้ำบ่ทันหลายปานนี้ ก็เห็นเพิ่นเกี่ยวมืออยู่ พี่โบครับ พี่โบ พี่เขยผมครับ เพิ่นก็เกี่ยวหน้าอยู่ข้างๆเฮือนนี่แหละครับ เฮือนอยู่นี่ครับ เถียงอยู่นี่ครับเถียง นาเพิ่นก็อยู่ข้างๆ นี้ครับ เกี่ยวแล้ว เกี่ยวแล้ว บ่ทันได้แห้งครับ ฝนตกมาเมื่อคืน เห็นเพิ่นเอารถเข็นมาเก็บเอาไป สงสัยไปตากอยู่หม่องเถียงเพิ่นครับ พู้นเถียงเพิ่นอยู่ทางพู้นครับ ตากไว้ให้มันแห้งแล้วก็สิมัดครับ มัดแล้วก็ตีครับ อ่ะ นี่คือธรรมชาติครับ นะ เป็นเรื่องของธรรมชาตินะ พายุเข้าช่วงนี้ครับ ได้ยินข่าวว่าสิเข้าฮอดวันที่ 21 ฮอดวันที่ 25 ครับ ก็ต้องนะ เตรียมการ แล้วก็เตรียมนะ ว่าสิตากข้าวแนวใดครับ ต้องหาผ้ามาปกเพิ่มเติมนะ มันเป็นเรื่องของธรรมชาติครับ ฝนตกเป็นเรื่องของธรรมชาติ เป็นเรื่องธรรมดาครับ เราก็ต้องปรับตัว เตรียมความพร้อมครับ แต่โชคดีอย่างหนึ่งคือข้าวของพ่อผมนี่ได้เกี่ยวออกมาจากนาแล้วครับ เกี่ยวออกมาจากนา เตรียมสิล้าง เตรียมสิตากแล้วครับ มื้อวานก็เกี่ยวแล้วเรียบร้อยครับ ข้าวปีนี้ได้บ่หลายครับ ได้พอได้กิน ข้าวบ่ค่อยงาม รู้สึกว่าฝนมาช้าครับ ฝนมาช้า ฝนมาช้า มาช่วงข้าวสิถอก ข้าวสิแก่ครับนะ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ว่าแล้งคักแล้วครับ ว่าแต่สิบ่มีน้ำเฮ็ดนาแล้ว แต่ก็ยังโชคดีอยู่ที่มีน้ำครับ เอา บรรยากาศหลังฝนตกก็สวยงามตามเคยครับ สวนกล้วย สวนกล้วยพี่ปุ้ย เอ้ยปุ้ยครับ พี่โบ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณสำหรับผู้ที่เข้ามาเบิ่ง หรือผู้ที่เห็นซื่อๆ หรือผู้ที่มักหรือบ่มักนะครับ ขอบคุณสำหรับผู้ที่เข้ามาเบิ่งครับ ผมก็เฮ็ดคลิปเพื่อ หนึ่ง ก็เอาไว้เบิ่งครับ ไว้เบิ่งบัดเวลาคิดฮอดบ้านคิดฮอดเฮือนครับ คิดถึงบรรยากาศเก่าๆ ปกติแล้วผมสิทำงานอยู่ต่างจังหวัดครับ ก็เลยเฮ็ดไว้ถ้าเบิ่งครับ อาจจะแชร์แหน่ในหน้าเฟซ ใน YouTube นะ อาจจะรบกวนผู้อื่นเนี่ยก็ขอโทษขออภัยไปด้วยแล้วกันนะครับ นะ เพราะว่าบัดเวลาคิดฮอดบ้านผมก็สิได้มาเบิ่งคลิปเก่าๆ ครับ การตัดต่อก็ตัดต่อแบบธรรมดาครับ ใช้โทรศัพท์ตัดต่อเอาครับ เอา สำหรับคลิปนี้ ขอบพระคุณอย่างยิ่งสำหรับผู้รับชมนะครับ ขอให้อยู่ดีมีแฮงครับ มีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงสุผู้สุคน สำบายดี สวัสดีครับ